สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Z650 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2020 นะฮะเลขไมล์ 9,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มจะสวยแค่ไหนแต่งอะไรบ้างเลขไมล์แท้ไหม มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา 9,689 กิโลเมตรแท้ครับนี่ฮะเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับคันนี้ครับหัวโช้คเดิมสวยไม่มีรอยขัดรอย service นะครับแผงข้อบนเดิมไม่มีรอยแฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์มือเบรกเป็นของแต่งเป็นงาน CNC สามารถปรับระดับได้นะฮะประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางกระปุกน้ำมันเบรกนะครับนี่สีไม่มีหลุดล่อนไม่มีรั่วซึมกุญแจครบ2ดอกนะฮะฝาครอบถังเดิมน็อตเดิมนะครับฝาถังสวยไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังไม่มีบุบรักยิ้มครับมีกันรอยด้านข้างและด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนครับหุ้มหนังใหม่นะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งท้ายสวยสติ๊กเกอร์เดิมครบไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว นะครับด้านหน้าครับชิวหน้าเดิมนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ LED นะฮะนี่โคมไฟหน้าเดิมครับสวยใสเหมือนใหม่แน่นอนบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์ครับ 9,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าครับก็เป็นแค่รอยนะครับกระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับนี่ กาบน้ำแต่งครับจาก DMB นะครับนี่นะฮะแล้วก็นี่ครับคันนี้ครับเป็นท่อแต่งนะครับแบบ full system ตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อจาก Akrapovic คันนี้ครับนี่ <coughs> ฝาดิ้งฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็ม ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวกันล้มแต่งตรงรุ่นฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวรวมถึงตัวนี้ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแปะเช่นเดียวกันพักเท้าครับยางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับมาดูนี่ครับท่อแต่ง Akrapovic ของแท้เบิกศูนย์มาเลยครับแบบ full system อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลยนะฮะตอนนี้ครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็ บอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อหลังนะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับ 90% อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับไฟเลี้ยวด้านหลังแต่งจาก LED นะครับแล้วก็ท้ายสั้นแต่งสามารถพับเก็บได้บั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ครับ ฝั่งซ้ายนี่นะครับท่อสเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างแน่นอนพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยนะฮะนี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะการล้มไม่มีรอยนะครับฝาวาล์วครับ ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มนะครับ แนบเนียนชิดทุกบริเวณทุกอนูแน่นอนนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะตอนนี้ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินและรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ เอาละฮะ คันนี้ครับราคาเราเปิดอยู่ที่ 159,000 บาท ดาวเริ่มต้นเพียง 5,300 ครับขออภัยเมื่อกี้ เท่าไหร่นะ 4,300 บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศนะฮะ ฟรีค่าโอนนะครับที่สำคัญครับเงินสดรถได้อีกฟรีค่าของเหลว ในตัวรถทุกชนิดนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้ 100% นะครับคุณมาที่นี่เท่านั้นนะครับ Thunderbike นนทบุรีรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ